ผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้ผมจะมารีวิวอีทาจิหกดาวนะครับทุกคน อันดับแรกเราก็จะเริ่มวางตัวนี้ไปเลยนะครับ การโจมตีก็จะเป็น การโจมตีก็จะเป็นการเอามือปัด มือปัดเอามือที่อยู่ในกระดูกปัดแต่ผมอัดบูมาไปก่อน โอเค ไปเลยอีทาจิ ถือว่ายังไม่ได้อัพก็ถือว่า อัพขั้นแรกระยะไม่เพิ่ม damage เพิ่มเป็น ห้าพัน โอเค อัพไปเรื่อย อันนี้อัพขั้นที่สามเปลี่ยนการโจมตี มาเพิ่มเพิ่มความเร็วในการโจมตีเป็นหกวินาที เป็นอะไรเป็นควันดำๆอะไร ไม่รู้ว่ะ เป็นเหมือนน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ โอเค อิทาชิ พูดอะไรของกูเนี่ย <laughs> ตอนนี้อัพขั้นสาม damage ก็เพิ่มเป็น แปดพัน แล้วนะครับ โอเค damage เพิ่ม แปดพัน ระยะ สามสิบสอง ความเร็วในการโจมตี หก วินาที หกจุดห้า วินาที โอเค อัพอีกขั้นหนึ่ง damage เพิ่มขึ้นเป็น แปดพันหกร้อยเก้า ไม่ใช่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ โอเค ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อย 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 อัพอีกขั้นหนึ่ง damage เพิ่มมา หกร้อย กลายเป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ นี่ผมใส่ orb orb ระเบิด damage ก็เลยเพิ่มขึ้นนะครับ อัพอีกขั้นหนึ่ง แปดพัน เปลี่ยนการโจมตีใหม่ เป็นการใช้ซูซาโนโอ ทำอะไร ฟัน เผา เป็นการใช้ซูซาโนโอเผา เผานะครับ อย่างนี้ ระยะอยู่ที่ สี่สิบสอง ความเร็วในการโจมตี เจ็ด วินาที ดูเหมือนว่าจะเริ่ม จะเริ่มแพงละ จะเริ่มแพงละ โอเค แล้วผมรู้สึกว่ามันเริ่มแพงขึ้นไปเรื่อยๆ อีกคันหนึ่ง อัพอีกอีกคันหนึ่ง ความเร็วในการโจมตี เจ็ดจุดห้า ระยะ ห้าสิบสอง damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่า อัพอีกคันหนึ่งขั้นสุดท้าย อ่า อีกคันหนึ่งขั้นสุดท้าย สี่หมื่น นะครับ ถือว่าเป็น โอเค ก็ถือว่ายังจัดการได้อยู่ ฟัน ฟันไปเรื่อยขั้นสุดท้าย ขั้นสุดท้ายใช่ไหมน่ะ น่าจะประมาณเจ็ดเก้าขั้น รู้สึกว่าจะเงินจะใกล้พอในการอัพแล้วนะครับขั้นสุดท้าย ไว้ wave ต่อไป wave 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 อีก wave หนึ่งผมอัพได้พอดีเลย โอเคโจมตีไปซูซานโอ เดี๋ยวผมจะขายให้ให้เงินมาก่อนเดี๋ยวผมจะขายบูมาทิ้ง โอเค ยังเหลืออีกขั้นหนึ่งหนึ่งแสน แสนก็น่าจะเป็น ถ้าแบบว่า หนึ่งแสนถ้าหนึ่งแสน ใหญ่หนึ่งแสน ลืมเอาไปใน infinite ในคลิปหน้าผมจะ damage เพิ่มขึ้นมาเป็นสามหมื่น ทีนี้ก็ <coughs> เออ ระยะก็จะเยอะ เยอะประมาณเก้าสิบสอง ระยะเก้าสิบสองก็ ดีละมั้ง นะ เดี๋ยวผม เอาไปเล่นใน Infinite อีกที เดี๋ยวเอามารีวิวใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับกับผมด้วยนะครับ